บีเอ็นซาลาวน้อยนี no, ่ลูกสาวเต้าเบิังย่องออกนี่เห็นบ่กท่านผู้ชมถือว่าบนนุ่งเครื่องนี่บนบนทับเดี๋ยวเอาเสื้อของบ่าบุญนำให้น้องเป็นบีเอ็นซาลาวน้อยแล้วนี่เดี่ยมัดจุกคุณจุกพี่น้องเลยบ่มัดก็คือว่าอะไรเต้าเต้าบายบายเดี๋ยวมาเดี๋ยวบายบายม่ไหมบายไปดูคนเด็กคนนู้นนว่าไปอลไรเดี๋ยวคุณบ่าวบุษบุญติดขอบใจครับโอ้เริมเรมเต้าเต้าเต้าเอาไปหันบุนก่อนย่องขอบใจก่อนแม่ ดโอ้เกงๆกงเอาน้องเต้ตาขอบขอบใจเดยเดยไปไปเนี่ยนะไปยวนเที่ยงท่ายพ่อเด้อยู <c oughs> ทูบพูนอ่อพ่อพี่น้องพูนอรอได้ขแน้อนเราไปแล้วเบียนซาลาวนอยคอยุูหนอ <c oughs> สบายดีสบายดีทุกคนอ่าก็ทือทว่ามือนีเนาะกับบ้าผู้นำจะได้นำพาทุกทุกท่านเนาะด้วว่าทุกเอฟซีเข้าไปฮับส้มแล้วกับเบื้องบรรยากาศาว่าทีมงานของเขาอาจจะไปเฮ็ดกิจกรรมหลาล่าย่า,า,างพี่น้องเอ้อ่าก็คือว่าดังที่หล่ายซองไดอ่าไทยไปในเบื้องตนเนาะหรือว่าอาทิตย์นี้งานหลักๆของเขาก็คือว่านึ่งไปปอยป่าซองเฮ็ดห้องน้ำสามลูกเข้าพี่น้องเอ้ กระทือว่ามื่อนี้กลับมานํากันไล่ซองเนาะเอามาแต่ระลําดับเนาะหนึ่งก็คือว่าซองของบ๊อบบูนัมเนาะเป็นผู้นําพาซองก็คือบุญยูซองบาบุญยูชาแนลพี่น้องอ่าสามแม่บ้านเมืองเพียงจ้าแม่บ้านเมืองเพียงเนาะอันนี้ก็ถือว่าฝากอ่าทุกคนอ่าเอฟซีเข้ามาติดตามเพิ่นพอเพิ่นนํามาพี่น้องเลยมาซุวยเรื่อนํากันพี่น้องเลยกับเพื่อเขาให้ฮะเนาะจนเท่าพี่น้องตรงเรื่องเขาเนาะโดยก็ถือว่าฝากติดตามเพิ่นแดนเนาะก็ถือว่าเพิ่นมาฟิชเชอร์ลิงทำไมกับ ดีใจเนาะก็าือยว่ามันช่วยเลือกคนละเล็กคนละน้อยคนละไม่คนละมือถือว่า,าไม่ลำเดียวลมหัวบวควยไผ่บวพรแปลงบานบกเฮืองเนาะก็าเรว่ามันนี่พวกเฮากันสมัครคีกันแต่นอกนั้นก็ยังมีสงองสาวส,สาวบุษน บัวซ้อนซาบุเงียงซาบุเพียงเพิ่นก็ไปนำเป็นเมียของอาจารย์ปุญญโยเนาะบัวซ้อนซาเมืองเพียงเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อดาดติดตามเพิ่นแดร์ตั้งใจครับเพิ่นแดร์แล้วก็อีกอย่างอีกซองเนาะก็คือซองน้องนกเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวไปนำได้ให้เพิ่นสร้างแล้วเพิ่นสร้างเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยเขาไปเบิ่งเด้อกำลังอืมกำลังเพิ่นทุกอย่างเพิ่นจัดการเองเลยถ่ายตัดต่อยังกับโบค่อยเป็นแต่ก็ไปเบิ่งนำน้องเพิ่นเนาะซื้อซองซื้อซองเขาเพิ่นคือ เศร้านกบานนาอ่ะเศร้านกบานนานกน้อยเลยกำลังตังเลยเนอะกำลังตังหรอเบ่จื่อซ่องเศร้ามื้อนี้กับเศ้านกก็จะบ่ได้ไปนำหรอเศร้านกกัเจ็บท้องเลยู่่บสบายท้องเจ็บกระเพาะพี่น้องเลยฉะนั้น้ากับพักพี่คนเขาจะนี่แหละเข้บไปแล้วก็ไอ้ยูแล้วก็ไอ้บุญนำอือโดยอ่ะอันในคลิปนี้หนนะอ่าโอเคเนาะพี่น้องไปติดตามเบิ่งน้ำกันว่า ทีมงานเขาของเฮาสีสางกิจกรรมยังในคลิปนี้เห็นเนาะโดยโดยโอะโอเคท่านผู้ชมก็เรื่องก่อนจะไปหัดไปเบิรงว่าเขามีมิยังเนาเครื่องพร้อมที่ว่าเขาจะได้นําพากันไปเนาะมียังได้แล้วก็ไปเบิร์กันเนาะพี่น้องไปก็จะเป็นเครื่องของเฮาเนาะเครื่องลายยางเนาะแน่อันนี้จะเป็นเครื่องของแม่บ้านเมืองเพียงของเสาซอนอ่าของบาบุญยูเนาะเนาะน เขาจะได้ใช e ้รถอีเทนจังซ <Shit. S 2> ี right. ่แหละรถซิ่งพี่น้องเอ้ยมื่อนี้กับซาโนก็ไม่ได้เดินทางเนาะเพิ่นมีการเจ็บกันเป็นพี่น้องเอ้ยก็รือว่าจะได้อยู่พักผ่อนแป้งเงื่อนขันว่าโบไปเนาะกับสัมพี่น้องสัมฝนกระตุกได้จะได้เสียเข้าให้ได้ก็จะห้องน้ำได้พี่น้องเอ้ยนี่สำคัญเนาะแต่ว่าปอกน้าปอกนี่เขาก็จะได้ไปเอาตืมปอกนึงเพราะยังยังบ๊อพ่ออยู่หาเนาะเขาได้สร้างไว้เนาะนี่ อันนี้ก็มีปลาจำนวน12องทงอมีปูนมีเข้าให้เนี่ยแล้วก็มีมันต้นแดงนาพี่น้องเนาะเนี่ย <c oughs> มันต้นแดงจะไป,ไปพูกขอกเจ้าเออมันต้นเอากินแหละจากซี้แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะบรรยากาศอ่าก่อนที่เราจะเดินทางก็ให้กันเบิ่งกันสำนนเนาเนี่คือการเตรียมพร้อมทุกคนเตรียมพร้อม้วบ่ทุกคนเอ้ยพร้อมแลยพร้อมเลวโอเคสันพ่อจะเดินทางต่อไปทำกันเลยนนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บพบกันในแต่ละระยะเด้อพี่น้องเด้อเออเราเจอกันเอ่อาที่ว่าท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาหอดบอลทีเราซื้อปอกเนาะซื้อเอ่อปอกซื้ออุปกรณ์ยังต่างๆหลายละย่างพี่น้องเลยที่ว่าจะเข้าไปเฮ็ดห้องน้ําเข้าไปาพัฒนาของขาเจ้าในงวดนี้เนาะกับมีไรอ่มีไ,มไ่กิจกรรมที่บ่าวบุญนำได้บอกในระยะบองตอนเนะาะทว่าตอนนี้เราก็เอาเครื่องขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะจะเป็นปอกเป็น เครื่องที่ว่าเฮ็ดห้องน้ำเนาะโดยเฉพาะมาเล่งตัวนี้ก็เป็นเล่งที่ว่าเอาเครื่องเห็ดห้องน้ำไปไปเบิรงนํากันก่อนเขาจะเดินทางต่อไปว่ามียังเลยเนาะอาโอเคทนผสมตอนนี้ก็นี่เครื่องคองาหัเฮากามากมาก้มากายก,กลก้องน,นะพี่น้องเอ้การประกอบส่วนจากลายปักส่วนโดยเฉพาะก็คือเสาเมืองเพียงเนาะแม่บ้านเมืองเพียงเนาะแล้วก็นางซองเสาบสุษฎเนาะแล้วก็ซองจันบุญยูพอนเนาะกาสวยกันจากซีรับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นฟอกฟอ,อกเขาเขาใส่เห็ดในห้องน้ำเนาะนี่เขาได้มาเอาอยู่นี่แหละอืมเห็นหละวอ,อันนี้เป็นฟอกเนาะ๊อกเขาจะใส่อยู่อ่าชองนวยเนาะอ่าอส่วข่าวพี่น้องเลยจังซี่แหละนี่ซองนวยน,นี่เป็นฟอกเนาะอ่าแ้วก็จะมีฟ้าเนาะฟ้าเขาใส่ตัวนี้นี่เห็นบอ่อันนี้ก็จะเป็นหัวบล็อกเนาะนี่ ม,มาบอกพี่น้องเลยยืนในนี้ก็จะมีกระฟิดป่าเนาะที่ว่าเราได้เอาลูกป่าแหละพี่น้องเลยจะมีอันนี้เนาะเบานับไปจนได้ก็ลืมตลอดเลยอันนี้เป็นมันเนาะมันแดงเนาะมันต้นแดงมันสปลังแดงเนาะโดยเฉพาะในการอานึง่งจีเผากินเนาะเธอเป็นอาหารแทนข้าวใดเนาะแล้วก็มีปูนเนาะมีปูนมีเข้าให้อันนี้พี่น้องเลยเข้าให้และนี้ กาวคัดบไว้เนาะขี้ใส่เนาะขี้ใส่ก็คือว่าทางอาจจะคล้องหานเพิ่นประกอบส่วนเก็จะได้บอกจันดูอยู่บางดีๆนยจ๊ะตกเลยนี่เนาะอ่ขี้ใส่เนาะนี่เพิ่นกระตักมาหาเตพุ่ลละนี่อันนี้หานเพิ่นเนาะนี่อันนี้จะคล้องหานเพิ่นที่ว่าเพิ่นประกอบส่วนช่วยขี้ใส่เนาะโอเคครับผู้ชมที่ว่าต่อไปเราจะได้เดินทางแล้วก็พบกันในแต่ละระยะเนาะพี่น้องเนาะจนถึงบ้านพี่น้องเพอตรงเรืองพอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคนะทผู้ชมนทุกหลังจากการเดินทางมาฮอดกลางทางผมก็ได้แวะกินข้าวกันเนาะเถ้าตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณหนึ่งโมงยางเนาะก็บเถ้าเดินฮอนฮอนพี่น้องทุนรถกลับไปไว้อยู่ที่โฮมเป็นที่เรียบร้อยยานป่านใต้เด้นเนาะกถืเว่าจะได้มานั่งกินข้าวกินน้ำกินเฟอร์น้อยนึงก่อนเลยจึงพากันเดินทางพี่น้องเนาะฮะเป็นจังได้กะติดตามไปน้วกันเถ้าบรรยากาศตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวเนาะโอ้ฮอนได้ว่าพี่น้องเลยจากสี่แหละช่วยเลือกเขาเจ้าเนาะก็ได้ช่วยเลือกให้มันสุดที่แหละพุน พอมาอยู่พุนบ่ไกลเดียวเบานําจะให้เบิ่งเด้อนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพุนพี่น้องเอ้ยพละอยู่ตีนผู้พละพนน่ะเห็นบ่นี่ตีนผู้อันพละกอันบ่ที่เจ้าไทยดงแดงพละพี่น้องเอ้ยจะได้เดินทางเข้าไปหากันอยู่พละจุดปายเนาะคือแต่ละเทื่อที่เฮาได้เข้าไปละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อันนี้ก็บรรยากาศที่ว่าเราได้พักผ่อนอันนั้นก็คือวา่ารถเนาะโอ้จอดไปห่มไลยถ้าบรจอดไปห่มนี่เดี๋ยวป่าน,น้อยมันจะตายเนาะพี่น้องเนาะพอเอาใส่ท่งใส่ท่งเลยอ่าโถเป็นจังได้ฮะจันบุญโยเป็นจังได้โอ้หอนไล่พี่น,น้องเลยจะได้ซาบุเพียงแม่บ้านเพียงยิ้มเขาแหงยิ้มเขาแหงอ่าซาบุซอน แดดพี่น้องเอ้ยจะเป็นแดดแห่แดดว่ะในบ้านจะง่อยเลยเนาะในบ้านมาลองเบิร์มาลองมาลองล่องทางอ่าลองทางสวยๆกันเนาะพี่น้องกับอาจารย์บุญนำอาจารย์บุญยูนี่ละอ๋อขอบใจเดลยเป็นแห่งหนึ่งที่เรามาช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะจะไปเป็นแม่ครัวให้เพิ่นโอ้พี่ไปครัวกินให้อันพี่น้องพอาะตรงเรื่องอ่าแล้วก็กินดี่เลยจันเพอเขามาสุนีกามีแม่ครัวเานเป็นแมฆขวายเลยเมครัวเนาะ ฟังแต่ว่าซองเพื่อนแม่บ้านเนาะแม่บ้านเมืองเพียงฮะละอาจจะลืมฝากเข้าไปติดตามซองเพื่อนเป็นภาษาไทยเด็กพี่น้องด้วยแม่บ้านเมืองเพียงเดี๋ยวบ่าวบุญนำจะเอาขึ้นหน้าจอเนี่ยเนาะดังที่อ่างหงที่บ่าวบุญนำดะเอาขึ้นนี่เด้อเข้าไปติดตามนะให้กำลังใจกันได้อันนี้ก็อ่าอันนี้ก็เบาซ่อนซบซ้อนบัวซ่อนเศร้าเมืองเพียงโอเคอ่าอันนี้ก็ถือว่าโหแล้วเนาะจันบุญโยเพื่อนเนาะ พันธมิตรกันมาแต่ได้ผลแล้วเนาะช่วยกันพี่น้องเลยช่วยกันดีใจไม่นี้ก็ได้แห้งอ่าบรรดานใจนึงก็คือทางซองอ่าแม่บ้านเมืองเพียงพี่น้อยเพิ่นมาเยือนมาช่วยพี่น้องพอตรงเรื่องอ่าเพิ่นก็สซูสุดที่อาขอบใจเด้อบุญคำนำซูมีคนติดตามหลายลเป็นเส้นในไว้ใว้เด้ออ่า โอเคตอนนี้ท่านผู้ชมพุ่นซาวลี่เมมี่บานูนออกมาออกมานี่เด้อท่านผู้ชมพิเศษใช่เบิ้งเด้อนี่เบิ้งเด้อบีเอ็นซาลาวน้อยนี่ลูกสาวเต่าเบิ้งย่องออกนี่เห็นบ่ท่านผู้ชมถือว่าบ่นุ่งเครื่องนี่มาบนน้ำเด้อเอาเสื้อของมาบนน้ำให้น้องเป็นบีเอ็นซาลาวน้อยแล้วนี่ยเดี๋ยวมัดจุกคุณจุกพี่น้องเลยบ่มัดก็คือว่าละเนาะยูทูปพิ่นบ่อยากเห็ดน่ะพี่น้องแบบนี้เบิ้งเบิ้ง ບັງເຊຍບັງນ้ຸอยສະບ สบายดีสบายดีฮอดแล้วเนาะโอ้ซำมึงเพียงสบายดีฮอดแล้วจ้าอ่ฮอดแล้วโอ้เพิ่นับ2-3บาทพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าความสนทนมาช่วยเหลือพี่น้องพอตงเรื่องนําเฮาเนาะชาวบอนกะเงารับข้างลงพี่น้องเอ้ยออทางยากบ่อ่าไปบัดนี้อู้หมอนุ่น ăn ô chăn bún nhu tắt không muốn đấy nó lo là sao không nè bà ô phải tắt đi hello kitty lời nó no. hello A再见. kitty nó nằm cả đi ô hát của sơn chào nè sơn bà non tươn thua hai mày kia này sẽ đây biến sao lo nói Ấy dùng có cây này bò nắp rồi có cây bắt được đây bò có cây có cây bò chưa bò mới này đây nhăn xưa nó bò nhăn nè bò ก็ใกล้ก็ใกล้แน่เอาดีละดีละดีละได้แล้วถ้ำถ้ำตรงเออโอ้เบียนซาลาหน่อยคนนี่นะฮ okay. right okay. ักเว้ยทำผสมอ้าวจะได้เครื่องค้องอันใดสิเอาไปได้ไหมแล้วโอ้อันผู้ผู้อดไเก่งขโมยยงหรือเต้ายงหรือเต้าอะไรเนื่อฮุ่นซาลีซาจะซาจันลี่คนงามมาแล้วมาแม่มีมเมาเครื่องไว้บ่ต้องยานมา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 ยานควายบ่ นี่บ่บ่หมีหรอกโอ้ยขึ้นแฮนตอนคนป่อพู้ป่อพาตะกี้เด้อเดินยันย่งมาซรัมนี่กะบ่ไหวแล้วโอ้บ่าวบุญนำมาปดทุกข์เราเลยเนี่ยย่งมาเต้าลูกไอ้เงี้ยนั้งซื่อเมื่อคืนนี่นะวันเงี้ยเราหลับ เยยงนอนพูดเลยบ่โอ้เก่งๆอย่าลี่ปีน่าไอศีเอกไปเข้าเหิ้นเด้อแล้วจะให้นอนเฮือนอัยก็เด้อไอศีบิึงเข้าเหิ้นไอศีไปฮักไปส่งเด้อน้องน้องอีพีกเบิึงเบียกบึงงานเด้อสบายดีแม่เท่ามีสบายดีโดยสบายดีซอีโอไปไปเอาเครื่องกันนะท่านผู้ชมมาลูกมาเต้ามาลูกปะไปไปเอาเครื่อง Hôn không không Chán không à, ăn. Mẹ bán mong hiền Dịp nông một đừng nói đây Hôn mắc chấp con có Nè Bái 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 ở con nằm Mẹ bán bái à. Nè Ai là nhiều bên hông này Ôi ừ. à à à. oh, bị yên sao lao nói khỏi <laughs> Mông nhùm lên phía nông Thằng xong chọc nó hẳng lăng Hôn chọc lăng Hả <laughs> <laughs> โอ้ฮ่าไอ้จับเด้ออ่าใส่กันขคือขนมโอ้บนนห้างนื้อนะไปแล้วโอ้ได้ขนมแล้วไปแล้วบอกอ้ไปอยู่เนอะไปไปเราเมาอีกเนอะเอาไปไวเราเมาอีกเด้อะอม่ยาบโท่าเพิ่นมาละมันมันมันอะไรเพิ่นตัวสัตว์ไปลูกไปไปไปยืมเงินท่าเลยเด้อไปไปกินยืมเงินท่าเด้อบบายอกซิแน่เต้าไปละเต้าบายบายเดี๋ยวว่าเดี๋ยวบายบายโอเค พาอดูบบนได็ขนมเราว่าไ,ไปเลยเด็กขันว่ะน่ะเฮ็ดติดขอบใจสับโอ้ลืมลืมเตา้ตาเตา้าเต้าเอาไปหัดดนก่อนยงขอบใจก่อนแม่ขอบใจเด้อโอ้แกงเกง,กงเอาน้องเต้าขอบใจเใจเด้อเด้อไปไปเนี่ยนะไปยวนเที่ยงท่าอีพ่อเด้อยูทูปพูนอ่ะพ่อพี่น้องพูนอ่ะได้ได้ขนมลราไปแล้วเบียนซาวลาว์หน่อยกันทุนอ่ะเพื่อนหูเข้าว่าบ่าวบุญนำมาเพื่อน มุดลงเสื้อเลยผนแลนมาเลยเอาไปยู่งงานท่าเดี๋ลูกยันฝนตกเด้อไปไปไปยู่งท่าเลยเอาโอเคเน่าทำผสมเนาะอ่าธอว่าต่อไปก็จะได้เอาเครื่องลงเนาะนี่เอาเครื่องลงแล้วก็ไปพบกันอยู่ที่หมู่บ้านพุนอ่น้องเนาะเอาธอว่าทำผสมต่อไปก็จะเป็นการข้นเนาะบาบูน้ำก็จะข้นอ่าจะแบกแบกปูนพี่น้อก็จะแบกปูนแล้วก็เอาปอนู่นก็จะแบกเขาเนาะ ああน้องไปเข้าเด้อไปเข้า,เ,ขาเดี๋ยวเยวออไอจีออกข้าเบนเด้อบุญนี่มันจะเป็นได้ฉันบอกไปละมันซีนา้นาๆอย่าทิ้ง้อน,นอกอื น้องแบกตัวนี้เด้อ <Yeah. S 1> อันนี้มันข้อให้ได้นียน่ะ เอาคือทว่าท่านผู้ชมเนาะที่ว่าทำอิดเนาะแพนข์เเขาจะเอาเห็ดห้องน้ำเนาะหลังจากมาหอดมือนั้นมือนี้ก็เป็นมือที่ซ้ำที่ซี้มาเลยพี่น้องฝนตกกูมือกูมือเลยพี่น้องสังเกตได้ดินเปียกเนาะก็เลยว่าจะได้ข้นอันนี้เอาไว้นี้เนาะแล้วก็บเอาปอกเนี่ยใบนี้ล้วก็ตัวสำคัญเอาไปไว้อยู่เที่ยงกลางนั้นเนาะมีปูนมีฝ้ามีนี่ก็คิดสายเนาะจะได้เมียนนี้เพราะว่า พอถ้าอาศัยเด็ดเด็ดมันกาคาไปเลยจนทางแห้งเลยพี่นวว้องเอ้ยเขาจริงๆเข้าไปเห็ดใดเนาะถือว่าคลิปเพื่นห้องน้ำเนาะก็ถือว่าโอ้ยพี่นวว้องเอ้ยผิดแพนเลยกับบลเป็นอย่างเนาะเอาโอกาสต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะส่วนฟาดเนี่เขาจะไว้นี่นี่นุนเาะฝนตกพี่น้องเอ้ยฟาดเนี่ยไว้นี่เนะาะขี้ใา่เนี่ยก็สีเอาไวนนานาน้นี่ก็ได้เนาะขี้ใส่เนี่ยในหัวบล็อกนี้เขาจะไปไว้ไหนเนาะยามจะเสียเนาะ น, ون. น, ون นู้นนู้นเลยนี่น้องแบกเอาเอา,เอาบล็อกตัวนี้ไปไว้ข้างล่างไปไว้นัมพุ่นหน่อยนี่อ่ะเสวยกันเสวยกันอืมอ่ะไปไว้ไปไว้คนเด้อย่องย่องพูนเลยนะอาชีบ่อย่องก็ได้ไปกองล่างก็ได้ยันยันชิเปียกอาโอเคฮะเบาหน,นุนไปเมียนพ่าเอ้ยอีพ,ออพอ่อไมเใช่อีพ่อเด้อไปเอาปลาเย่า ไอฟ้ากันบล็อกนี่ไว้อยู่ข้างล่างในเด้อนี่ยทำผู้ชมเห็นบ่เมื่อนั้นเนาะเขาปล่อยปลามาก็เลยว่าอ่าโอ้คันโบเฮ็ดอันอันกั้นนี่แท้นำออกแท้เนาะเอ่อปลาออกแท้เนาะพี่น,อนอ้องเนาะมาโนูนกลับไปเมียนไปพุน่นเนาะโอ้เพื่อนเอากระแจไว้ให้หน่อขอบใจเด้อน้องเด้อพุ่นอน่ะนี่ทา่านผู้ชมเห็นบก่กห่างจะเปียกเนาะภาคือว่าสุดที่เลยอยากเข็นห้องน้ำแต่ว่าโบประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกฮ่ขอบใจได้เด้อขอบใจได้น้องเห็นเฮบอน้ำพี่น้องเลยสังเกตเห็นเนาะความฝนตกหนักนะพี่น้องเลยนี่อันนี้เธอว่ากั้นป่าเนาะป่าน้อยเขาเขาปล่อยคนเดียวนะสังเกตเห็นได้เนาะมือนั้นแท่มัมีน้ำเนาะมือนี้แท่น้ำเต็มเลยอ่ามันนี้เธอว่าเขาปล่อยป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะไป บนันทีสิพาเบานุ่นยกปอกลงบนันทีอู้เบายองกระดังท่าฮันแลพันชิเมอบานพันยากเข้งเหี่ยนพันว่าสิพาพันไปเที่ยวในเมืองจากซ่องซ้ำคืนพี่น้องนี่แหละอืมไปบงเหี่ยนเลย,โ,ย <laughs> โอเคนะผู้ชมก็ถือว่าจะคนปอกลงเนาะคนล,ลงไปต่ำนี้เนาะ

เอาก็ทุกว่าท่านผู้ชมการเอาลงเมียนไว้นี่เขาก็จะได้พักไวันสำนีก็เนาะเนาะทบตกพี่น้องเลยทุกผู้ชมเล็ดกาเป็นแพทย์ต่อไปเนาะเขาเอามาฮอตฮี้วก็ดีแล้วอ่ะจัดรายการจัดรการบ้านกับพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสําหรับคลิปนี้บ้าบุญนําก็จะข้อเก่าคัว่า Tak dia